ครับสวัสดีครับผม เอฟ ซี ทุกท่านครับ วันนี้ก็อยู่ที่ จังหวัดบุรีรัมย์ครับอำเภอพลับพลาชัยครับผม เป็นเครื่อง มิซูสองร้อยสิบครับ หก เอ็ม หกหนึ่งครับผม จัดชุดใหญ่ครับ หก เอ็ม หกหนึ่งครับตัวนี้ สวยๆครับเปลี่ยน สเต็ปใหม่ครับนี่ก็คือท่ออัด เปลี่ยนใหม่ครับผม หก เอ็ม หกหนึ่งครับ มิซูครับชุดใหญ่ ครับ อยู่ในรถหกล้อครับผม นะครับ เดี๋ยวพาไปดูฝั่งเทอร์โบครับผม นี่เป็นหกล้อครับ อยู่ที่อำเภอพลับพลาชัยจังหวัดบุรีรัมย์ครับผม อยู่ อ่าชนบทครับ เออ อยู่ในหมู่บ้าน <laughs> บ้านนอกครับผมไม่กล้าเข้าไปใน ชุมชนเยอะครับต้องอยู่มาทำอยู่ที่บ้านนอกนะครับ สวยๆครับผม นี่เป็นมิซู หก เอ็ม หกหนึ่งครับ นี่ก็คือชุดนี้ครับผม ครับ ก็มีเขามีเทอร์โบมีเกจแยกมีอินเตอร์ครับผม ตัวนี้ท่อเสียไม่ได้เปลี่ยนครับ เอาท่อเสียเดิมครับจำท่อเสียเดิม ราคาอยู่ที่ สามหมื่นแปดพัน ครับผม นี่ครับ สำหรับชุดนี้ครับ ชุดของเทอร์โบชุดใหญ่ของผมครับ ราคาอยู่ที่ สามหมื่นแปดพัน ครับผม อ่าบอกราคาเลยครับผม นี่ครับเรื่องราคาคุยกันง่ายครับราคากันเองครับผม นี่ครับเปลี่ยนหน้าแปลนให้ด้วยครับผมเปลี่ยนท่ออัด อากาศใหม่ นี่ครับสวยๆครับ ก็ สามหมื่นแปดพันได้อะไรมั่งก็มีเขามีเทอร์โบ มีอินเตอร์มีเกียร์แยกเดินระบบพร้อมใช้งานครับผม นี่ครับ นี่ครับอินเตอร์อินเตอร์อยู่ด้านหน้าครับผม ราคาอยู่ที่สามหมื่นแปดพันครับ นะครับ สวยๆครับอินเตอร์ นี่ครับผม จัดสวยๆครับ ราคาอยู่ที่สามหมื่นแปดครับ ลูกค้าท่านใดสนใจทักได้ครับผม ก็ เอช เอ็กซ์ ห้าสิบครับผม อ่าแท้เขาญี่ปุ่นครับ สภาพพร้อมใช้งานครับผมเช็คให้เรียบร้อยครับ ออกไฟไปทางไหน อ๋อลืมไฟ เนี่ยครับ เอาช่างต้อมช่างต้อม ขอฟังเสียงหน่อย จัดเสียงหน่อยจัดเสียงหน่อย ราคากันเองครับผมราคาง่ายๆครับ ทุกทิศทั่วไทยครับผมสามหมื่นแปดครับ ไม่ว่าอยู่จังหวัดบุรีรัมย์ครับผม นี่ครับเสียงมาแล้วครับผม แต่วันนี้ก็เข้าดึกหน่อยครับ ครับ ไม่อ่าท่อท่อเดิมครับตัวนี้ท่อเดิมครับ ตัวนี้เป็นท่อเดิมครับผมแนวสเต็ปเดิมๆครับ อ่ะ อ้าว นี่ครับ ครับ นี่เสียงเสียงเสียงสั่งได้ครับผม นี่ครับ เอาเอาเบิ้ลเบิ้ลเบิ้ลซ่าๆลองเบิ้ลยาวๆเบิ้ลยาวไปก็ต้องเบิ้ลเร็วหรอก โอเคโอเคพอแล้วพอแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวให้เดี๋ยวไปลองกันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะเดิน โอเคครับผม นี่ครับเสี่ยใหญ่ใจดีครับผม นี่ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับที่ท่านเรียกใช้บริการของมหาอวยครับผม
ครับผมครับผม ครับผมครับผม
นี่ครับเสี่ยใหญ่ใจดี
ครับผม
ครับผมที่อำเภอพระพลาชัยครับผม
สุดยอดครับสุดยอดครับสุดยอดครับ
<laughs> ขอขอ ครับ ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับผม
ครับผมครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณครับผมครับ
ครับขอบคุณครับผม อาปะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปลองไงครับปะ นี่ครับ อ่ะเอาเอาลงเดี๋ยวไปลอง เอาเอาหัวลงแล้วก็ดูน้ำอีกทีหนึ่ง ว่าว่าจะลง YouTube หน่อยไม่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 ได้ลงแล้วครับพอดีดึกดึกครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวไปลองรถกันครับทีนี้ก็ดึกแล้วครับสี่ทุ่มกว่าแล้ว พอออกจากนี้ไปก็จะไปสารคามครับผม เนี่ยว่าเมียสารคามอ่ายังว่า หนองกรุงศรีไงยังเขาเอิ้นยัง กาฬสินธุ์อ๋อกาฬสินธุ์ครับผม พอดีหม้อก๋วยเตี๋ยวก็ถึงที่หนองกรุงศรีแล้วครับผม พรุ่งนี้ถ้าไปไม่ไหวก็จะขอเป็นมะรืนตอนเช้าครับเพราะตอนนี้ออกไปนี่ไปถึงพุทธสงฆ์ก็น่าจะดึกครับ ถ้าตื่นไหวก็จะไปวันพรุ่งนี้เช้าแต่ถ้าไม่ไหวก็ต้องขออนุญาตเป็นมะรืนตอนเช้าครับผม หม้อก๋วยเตี๋ยวก็ถึงลูกค้าเรียบร้อยแล้วครับพอดี ลูกค้าก็โทรมาบอกว่าหม้อก๋วยเตี๋ยวถึงเรียบร้อยแล้ว โอเคครับผม ก็ขอขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกท่านครับขอขอบพระคุณเพื่อนพ้องน้องพี่ ขอขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านที่ท่านเรียกใช้บริการของมหาเวยครับผมขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับก็ขอถือโอกาสขออนุญาตไปลองรถกับลูกค้าก่อนครับผม สวัสดีครับผม น้ำน้ำน้ำน่าจะพอแล้วน้ำมา น้ำพอว่ะ ลูกพี่ลูกพี่ อย่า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 สลืมเอาเอาเอาไอ้ ผ่าออกเนี่ยผ่าออกเนี่ย ผ่าออกยัง หมอหมอไซนะหมอไซ เปิดเปิดไฟหนานะ ไฟไฟกันถึง มีว่ะมีสามีจ้ะ
ไว
เออไฟถึงมีว่ะอ๋ออยู่ข้างเทิงพุ่นนะ
วนต้องถอยมาอีกครับ
อ๋ออยู่ข้างเทิงมาไหนเนาะ โอเคครับผม นี่ครับรถสวยครับผมรถหกล้อครับ อ๋ออ๋อมามาทางนี้เดียว เลยเลยยาวเลยยาวเลย ครับไปแล้วครับผม อืมหมาเห่าแตกกระเซียวบานา คุณ เสียงหมา <laughs> ขอบคุณครับที่ท่านติดตามผมมหาอวยครับขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับสวัสดีครับผม